สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับพี่ตาลนะคะ ในรายวิชาเสริมประสบการณ์ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาเสริมประสบการณ์เล่มสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดแบบฝึกหัดนะคะไปหน้าที่ 2 ค่ะ เราขึ้นสาระใหม่แล้วนะคะเด็กๆ สาระที่ 4 ค่ะ คือสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ เราอยู่ในหน่วยของการสื่อสารนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูพี่ตาลจะมาสอนเด็กๆเรื่องของจดหมายนั่นเองค่ะ จดหมายภาษาอังกฤษว่า letter L E T T E R letter แปลว่าจดหมายค่ะ ต่อไปเราจะมาดูส่วนประกอบของจดหมายกันนะคะ ส่วนประกอบของจดหมายก็จะมีซองจดหมายนะคะ มีเนื้อหาของจดหมายนะคะ แล้วก็มีสแตมป์นะคะ ต่อไปลักษณะของซองนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีช่องนะคะใส่จดหมายนะคะ มีแถบกาว ด้านหลังก็จะมีที่เขียนนะคะ ผู้ส่งแล้วก็ผู้รับนะคะ แล้วก็เราจะต้องติดสแตมป์ด้วยนะคะ ต่อไปชนิดของจดหมายนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ มีจดหมายส่วนตัว จดหมายธุรกิจ แล้วก็จดหมายราชการนะคะ ต่อไป การเดินทางของจดหมายก็สามารถเดินทางได้หลายแบบเลยนะคะ จะเดินทางด้วยรถ เครื่องบินหรือเรือก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเร็วความสำคัญของจดหมายแต่ละอย่างนะคะ ต่อไปสถานที่ส่งจดหมายเราส่งจดหมายได้ที่ไหนนะคะ ที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองค่ะ หรือจะมีตู้สีแดงๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะตู้สีแดงนี้คือตู้รับจดหมายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ใครเป็นผู้ส่งจดหมายคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คือบุรุษไปรษณีย์นั่นเอง บุรุษไปรษณีย์ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่รับจดหมาย และก็นำจดหมายไปส่งให้ผู้รับค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจดหมายไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูในแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะคุณครูจะมีคำถามให้เด็กๆเนี่ย2ข้อนะคะ ก็คือข้อที่ 1 ใครมีหน้าที่รับส่งจดหมายคะเด็กๆ เด็กๆก็สามารถกากบาททับคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เราส่งจดหมายได้ที่ไหนนะคะ ลูกก็กากบาททับคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หลังจากที่ลูกทำเสร็จแล้วนะคะ ลูกก็เขียนชื่อด้านล่างให้ครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับครูพี่ตาลในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ